มาฝึกอ่านเพิ่มเติมจากหนังสือมานะมานีค่ะ เราอ่านกันถึงบทที่ ยี่สิบ ในหน้า ห้าสิบเก้า กันแล้วนะคะ เรามาอ่านกันต่อนะคะ ว่าบทที่ ยี่สิบ นี้จะเป็นเนื้อหาเกี่ยวกับอะไร นักเรียนอ่านตามครูนะคะ มานี แม่คะ เมื่อไร มานีจะได้ไปโรงเรียน แม่ มานียังไม่โต ถ้าโตเท่ามานะเมื่อไร ก็จะได้ไป มานี พี่มานะไปทำอะไรที่โรงเรียน ค่ะ เป็นบทสนทนาระหว่างแม่กับมานีนะคะ มานีถามว่าเขาอยากไปโรงเรียนและจะไปโรงเรียนได้เมื่อไหร่ แม่ก็บอกว่าให้โตเท่าพี่มานะก่อนจะได้ไปโรงเรียน ทีนี้มานีก็สงสัยว่าแล้วพี่มานะไปทำอะไรที่โรงเรียนเหรอคะ ดูรูปนะคะ นี่คือเด็กๆเดินไปโรงเรียนค่ะ มาต่อกันที่หน้า หกสิบ นะคะ หน้า หกสิบ นี้เป็นการสนทนากันระหว่างมานะกับมานีค่ะ มานะบอกว่าอย่างนี้ มานีบอกว่าอย่างนี้ เดี๋ยวมาอ่านตามครูนะคะ มานะ พี่ไปเรียนหนังสือนาซี มานี ไปโรงเรียนนี่ดีใช่ไหมคะ มานะ ดีสิ ได้รู้หนังสือ และมีเพื่อนแยะ มานี มานีก็มีเพื่อน ชื่อจูใจและปิติ มานะ ปิติก็เป็นเพื่อนของพี่ ชูใจเป็นผู้หญิงใช่ไหม มานี ใช่ค่ะ เขายังไม่ได้ไปโรงเรียน มานะ ปีหน้า มานีก็จะได้ไปโรงเรียน มานี ปีหน้า ชูใจก็น่าจะได้ไปโรงเรียนนะคะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันที่หน้า หกสิบเอ็ด นะคะ หน้า หกสิบเอ็ด เป็นการฝึกอ่านค่ะ ซึ่งการอ่านในส่วนแรกก็อ่านเป็นหอนำนะคะ อ่านอย่างนี้ค่ะ หองอ หอนอ หอมอ หอยอ หอยอ หอรอ หอลอ และหอวอค่ะ ซึ่งอักษรนำหอหีบนำสามารถที่จะนำอักษรเหล่านี้ได้นะคะ เดี๋ยวไปดูข้างล่างค่ะ นี่เป็นตัวอย่างหอนำนอ หอนำลอ หอนำวอ นะคะ แล้วก็หอนำมอค่ะ เดี๋ยวเราฝึกอ่านกันนะคะ คำข้างหน้าเป็นการอ่านปกติ แต่คำหลังนี่ปีหอนำนะคะ จะออกเสียงเป็นเสียงสูงเหมือนกับเสียงหอหีบนะคะ เริ่มจากคำว่า นา หนา ลา หลา ไว ไหว นัง หนัง ลัง หลัง ไม่ ไหม อ่ะทีนี้นักเรียนอ่านเองค่ะ เก่งมากค่ะ นักเรียนอ่านได้นะคะ ต่อไปข้างล่างนะคะ เป็นการอ่านนำวอแหวน นอหนู มอม้า และลอลิง ในสระอา สระอี สระอู และสระไอค่ะ เริ่มจากคำว่า หวา นักเรียนพูดตามค่ะ หวา หวี บู ไหว หนา หนี หนู ไหน หมา หมี หมู ไหม หลา หลี หลู ไหล โอเค เมื่อฝึกอ่านกันแล้วก็ให้รู้ด้วยว่าการอ่านอักษรนำไม่ได้ยากเลยนะคะ ต่อไปในหน้า หกสิบสอง นี้เป็นการอ่านอักษรนำและก็มีตัวสะกดค่ะ มีนอหนูสะกด งองูสะกด ดอเด็กสะกด และมอม้าสะกดค่ะ ฝึกอ่านกันนะคะ นักเรียนอ่านตามคุณครูเลยนะคะ หองออนองอน หอมออนอหมอน หอนออนอหนอน หอลออานอหลาน หอนออะงอหนัง หอวออะงอหวัง หอลออะงอหลัง หอยออิงอหญิง หอยออุดอหยุด หอยออุดอหยด หอยออดอหยอด หอยออาดอหยาด หอนออามอหนาม หอลออามอหลาม หอยออามอหยาม หอลอเอมอแหลม โอเค อ่า เป็นการฝึกอ่านที่ยากขึ้นนะคะ นักเรียนคงจะทำได้และตั้งใจนะคะ เพราะว่าเราต้องฝึกอ่านบ่อยๆค่ะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านอักษรนำที่มีวรรณยุกต์เอกและโทนะคะ อ่า เริ่มจากคำนี้ยังไม่มีนำค่ะ หออาหา หาอีกหา หาโทห้า หาหาห้า ส่วนข้างล่างมีอักษรนำหมดแล้วนะคะ หอโนอาหนา หนาเอกนา หนาโทหน้า หนาหนาหน้า ต่อไป หอมอไอไหม ไหมเอกไหม ไหมโทไม่ ไหมไหมไม่ หอโยอาหยา หยาเอกยา หยาโทยา หยาหยาย่า ต่อไป หอโยไอใหญ่ ใหญ่เอกใหญ่ ใหญ่โทใหญ่ ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอเค นักเรียนไปฝึกอ่านเพิ่มเติมนะคะ อ่า ทีนี้มาดูข้างล่างค่ะ ถ้าคอควายสระอะจะอ่านว่าคะ แต่พอมีวรรณยุกต์เอกเสียงจะต่ำลงนะคะ คำนี้อ่านว่าคะ คำนี้อ่านว่าค่ะ คำนี้ก็เช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากเป็นอักษรต่ำก็จะเป็นเสียงที่ต่ำลงค่ะ เริ่มจากคำว่าโนอะนะ พอใส่ไม้เอกก็จะอ่านว่านะนะคะ อ่านใหม่นะ คะ ค่ะ นะ นะ โอเคนะคะ ต่อไปเป็นการฝึกอ่านคำในหน้า หกสิบสาม ค่ะ อ่านเป็นคำและนักเรียนอ่านตามนะคะ ไหน ไม่ ไหว ย่า หญิง ใหญ่ หน้า หนู หมู หมา หนี หมี หลง ไหล หมู่ โอเค ฝึกอ่านบ่อยๆนะคะ ส่วนข้างล่างก็จะเป็นการอ่านคำที่มีความหมายโดยมีสระต่างๆ แล้วก็มีอักษรนำเกือบทุกตัวค่ะ ลองอ่านกันนะคะ นักเรียนอ่านตามครูเลยนะคะ หมอดู หน้าหลัง หวังไว้ เก่าใหม่ ไปไหน หนังสือ ใช่หรือ มือไหน หน่อไม้ ไฟไหม้ เค็มจัด เข็มขัด หมัดหมา ขาหมู ดูหมี ปีหน้า หญ้าคา ผ้าไหม ผู้ใหญ่ ผู้หญิง วิ่งหนี หวีผม ลมเย็น มองเห็น เป็นเพื่อน โอเค เนื่องจากเนื้อหาที่ผ่านไปแต่ละบทมีคำยากเพิ่มขึ้น นักเรียนต้องไปฝึกอ่านเองในเวลาว่างเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนอ่าน สามถึงสี่ ครั้งนะคะ นักเรียนจะสามารถจำคำได้และก็อ่านได้เร็วขึ้นค่ะ